กฎหมายทำร้ายร่างกาย ฉบับเข้าใจง่าย กฎหมายสำคัญยังไง เนื่องจากเราต้องอยู่ร่วมกับคนหมู่มากในสังคม จึงมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้น จนเกิดการใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา กฎหมายจึงเป็นเครื่องมือที่ใช้สร้างกฎเกณฑ์ของสังคม เพื่อให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎได้ถูกต้อง หากมีการฝ่าฝืนก็จะมีบทลงโทษ ทำไมถึงควรรู้จักกับกฎหมายทำร้ายร่างกาย เนื่องจากในชีวิตประจำวันการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นรอบๆตัวเรา หากวันใดวันหนึ่งตัวเราเองหรือคนใกล้ตัวโดนทำร้ายร่างกาย เราจะได้รู้ว่าเราสามารถแจ้งข้อหาอะไรได้บ้าง และจะได้รู้ถึงบทลงโทษว่าจะโดนอะไรบ้างหากทำร้ายร่างกายผู้อื่น นี่คุณ รู้ไหมทำร้ายร่างกายคนอื่นมันผิดกฎหมาย ในกรณีเป็นบุคคลทั่วไป มาตรา สองเก้าห้า ทำร้ายร่างกายคนอื่นจนเกิดอันตรายแก่กายและจิตใจ เช่น มีบาดแผลยาว สาม เซนติเมตร หรือฟันด้วยมีดแต่ไม่เกิดบาดแผลลึก มีโทษจำคุก สอง ปี หรือปรับ สี่พัน บาท มาตรา สองเก้าเจ็ด ทำร้ายร่างกายคนอื่นจนบาดเจ็บสาหัส เช่น ตาบอด หูหนวก พิการ แท้งลูก หรือใบหน้าเสียโฉม มีโทษจำคุก หก เดือนถึง สิบ ปี หรือปรับ หนึ่งหมื่น ถึง สองแสน บาท มาตรา สามเก้าหนึ่ง ทำร้ายร่างกายคนอื่นแต่ไม่เกิดอันตรายมากนัก เช่น ใช้หมัดต่อยแต่ไม่เกิดบาดแผล มีแผลฟกช้ำ หรือแผลที่รักษาหายภายใน สาม วัน มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน หรือปรับ หนึ่งหมื่น บาท ในกรณีเป็นบุพการี เจ้าพนักงานหรือผู้ช่วยเจ้าพนักงานที่กระทำโดยไตร่ตรองไว้ก่อน มาตรา สองเก้าหก ทำร้ายร่างกายบุพการี เจ้าพนักงานหรือผู้ช่วยเจ้าพนักงาน มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับ หกพัน บาท มาตรา สองเก้าแปด ทำร้ายร่างกายบุพการี เจ้าพนักงานหรือผู้ช่วยเจ้าพนักงานจนบาดเจ็บสาหัส เช่น ตาบอด หูหนวก เสียแขนขา แท้งลูก หรือใบหน้าเสียโฉม มีโทษจำคุก สอง ปีถึง สิบ ปี หรือปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท ทำผิดมีโทษตามกฎหมายทั้งจำทั้งปรับ งดใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา